สวัสดีสมาชิกครับ มีกบแดงมาฝากหนึ่งคันนะครับ Nissan Juke ครับ ตัวท็อปปี สองพันสิบสี่ มือเดียวป้ายแดงนะครับ ใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ ผ่อนสุดจะชิว สามพันเก้าร้อย โดยประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถสวยเดิมไม่เคยชนไม่เคยแก๊สนะครับ ใครกำลังหาใช้งานนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ สภาพสวยกริบนะครับ สีสวยเต็มเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ใครที่สนใจอยากได้ใช้งาน มาชมได้มาเช็คได้เลยครับ รถดีสภาพดีคัดเช็คเรียบร้อย ที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับ ผ่อนสุดจะชิว สามพันเก้าร้อย โดยประมาณ ใครชอบ Nissan Juke นะครับ มาเลยครับมาเลย อยู่มินบุรีครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย จัดส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ Nissan Juke สภาพสวยๆนะครับ มาเลยครับ มาทดลองขับได้เลย เป็นตัวเลือกกับสมาชิกนะครับ ใครสนใจนะครับ นี่เลยครับ สภาพนี้นะครับ ภายในก็งามนะครับ พวงมาลัย multifunction central lock แอร์แบ็ก เอ บี เอส ดิสเบรกนะครับ รถสวยสภาพงามพร้อมขับพร้อมขายเอกสารครบพร้อมโอน ใครสนใจอยากได้ใช้งานมาเช็คมาชมดูรถทดลองขับนะครับ ภายในเบาะหนังสีดำสภาพงามๆนะครับ ที่เหลือเป็นหน้าที่ของสมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับ ผมทำหน้าที่คัดเช็คดูแลมาให้ครับ ใครที่สนใจนะครับ คันนี้สวยครับ ดูแลดีครับ นี่เลยครับ ภายในงามๆนะครับ เบาะหนังสภาพสวยๆ ไมล์ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ปี สองพันสิบสี่ เป็นตัวท็อปนะครับ รถสวยสภาพงามนะครับ สมาชิกพิจารณาตัดสินใจ มาชมได้มาเช็คได้ทดลองขับได้เลยครับ Nissan Juke ครับ รถดีสภาพงาม มาชมทดลองขับได้เลยครับ เครดิตดีออกรถศูนย์บาทครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วไทยนะครับ มีบริการจัดส่งครับ เครดิตดีออกรถศูนย์บาท นำรถไปใช้งานได้เลยครับ ใครชอบ Juke มาเลยครับ กบแดงครับ กบแดง ที่เหลือเป็นหน้าที่สมาชิกนะครับ รถคัดเช็คเรียบร้อยสภาพงามๆ มาชมทดลองขับได้ครับ สมาชิกบ้านไกลถ้าท่านไม่สะดวกนะครับ ท่านติดตามช่องนี้อยู่นะครับ ขอเป็นเครดิตเลยเลยครับ รับรองว่าได้รถแน่นอน คัดเช็คสภาพเรียบร้อยนะครับ มาชมเลยครับ ทดลองขับได้ครับ จัดส่งได้ครับ ฝากไว้ด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ฝากกดไลค์ให้แชร์หน่อยนะครับ ขอบพระคุณครับ